ก็สวัสดีนะครับผมพบกับ รีวิวงัวๆอีกแล้วนะครับผม อันนี้เป็นหมวกจักรยานที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ปั่นได้อยู่ 4-5 วันนะครับฝุ่นเกาะแล้วครับผม หน้าฝนครับไม่ค่อยได้ปั่นนะครับ ตัวนี้อะไรนะ cigna นะครับผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้นะ ยี่ห้อ cigna นี่ครับผม ก็นี่ครับหมวกนี้สวยครับหมวกเป็นหมวกเกือบปิดทั้งหัวครับทรงหยดน้ำนะครับที่เขาบอกเนี่ยจะเป็นหยดน้ำมันจะปิดทั้งหัวนะครับมันจะทางการเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ใส่แล้วก็โอเคครับ นี่ครับจะเป็นแว่นอย่างนี้นะ เราไม่ต้องไปซื้อแว่นมาต่างหากครับเราก็จะได้ นี้เลยนะ สวยครับผม ปั่นนะครับมด X ครับผมมด X เลย เหมือนพวกซูเปอร์ฮีโร่ครับ ปั่นไปไหนคนก็มองครับผม ไอ้นี่ชุดไม่เข้าหมวกเลยอะไรประมาณนี้ครับผม นะครับจะมีแว่นให้3สีนะครับ มีสีดำสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีเนี่ยผมชอบสีเนี้ย แม่งเท่นะครับ แล้วแถมมาผมซื้อมาราคาที่900 บาทนะครับ ไม่รู้ถูกไม่รู้แพงนะครับผมไปดูในห้างก็ ไปดูที่ห้างแบบขายจักรยานนะครับพวกช็อปใหญ่อย่างเงี้ย มันจะประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ 1,200 1,400อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นรุ่นเก่าหรือมั้งนะครับผมมันก็เลยถูก นะ นี่พูดกันแบบไม่รู้เลยนะอาจจะเป็นรุ่นเก่านะผมเห็นรุ่นใหม่ๆก็สวยกันกว่านี้เยอะครับแต่อันนี้ก็ ใช้ได้นะครับผมเบา ก็ดีครับ น่ารักอ่ะ ไม่ต้องมีแว่นนะครับ เพราะว่ายังไงครับรู้ไหมครับ เพราะผมขี้เกียจหาแว่นครับ ของแฟนผมเนี่ยเขาก็จะซื้อแว่นมาต่างหาก มันก็จะใส่แล้วแต่ทรงหมวกด้วยแหละครับแต่หมวกทรงนี้ก็โอเคไปอีกแบบนึงนะครับผม ก็โอเคครับใครได้ราคายังไงก็ คุยกันได้นะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มปั่นนะครับผมปั่นใจแอนอะไรนะใจแอน Episode City อะไรเนี่ย แล้วใส่หมวกเนี่ยโอ้โหเวอร์วังมากครับ <laughs> โอเคครับผมไปแล้วครับผมเนี่ยอันนี้ก็ นุ่มดีครับผมรองหัวดีใส่แรกๆจะยังไม่ค่อยชินหรอกครับ มันต้องใส่ปั่นเนี่ยพวกนี้ไอ้ตรงเนี้ยโคตรเกลียดเลย เป็นกันทุกรุ่นเลยด้วยซ้ำนะ มันรู้สึกว่ามันจะคัดหูเกินไป มันจะแบบผมไม่ค่อยเนี่ย นะมันไม่ค่อยชินนะแต่ใส่ปั่นไปเรื่อยๆมันก็โอเคครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวปรับชอบตัวนี้หมุนไปหมุนมาได้นะครับ หมุนฟิตหมุนได้ก็หมุนตรงนี้เอา เนี่ยชอบมากครับ บายนะครับผมวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ